สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยูโร 2024 มาถึงวันสำคัญแล้วนะครับ คืนนี้ศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมจะเป็นวันที่ยูโรร้อนแรงที่สุดนะสองคู่ของรอบ 8 ทีมคืนนี้ สเปนพบเยอรมันเจ้าภาพ โปรตุเกสเจอกับฝรั่งเศส ดีพอจะเป็นคู่ชิงทั้ง 2 เกมเลยนะ แต่การที่ต้องมาเจอกันตั้งแต่รอบนี้เนี่ยเฮ้ย มันเร็วเกินไป มันก็เลยระเบิดระเบ้อไงนะยอมกันไม่ได้นะครับ ต้องแตกหักกันไปข้างหนึ่งนะสี่ผู้ยิ่งใหญ่นี้ใครตกแค่รอบ 8 ทีม มันน่าผิดหวังนะครับท่านผู้ชมครับ มันน่าผิดหวังนะไม่มีใครอยากกลับบ้านแค่รอบนี้แน่นอนนะครับ โอเค คู่แรก 5 ทุ่มบ้านเรา สเปนเจอกับเยอรมัน นี่คือ 2 ทีมที่ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในยูโรคราวนี้ เป็นอดีตแชมป์ยุโรป 3 สมัยทั้งคู่ เป็น 2 ทีมที่ยิงประตูสูงสุด เยอรมันยิงไป 10 ลูก สเปนยิงไป 9 นะครับ ทั้ง 2 ทีมเสียประตูรวมกันแค่ 3 ลูกเอง เล่นก็เหมือนกันด้วยนะครับ เล่นก็เหมือนกันเลย ครองบอลดี high press ดุมากๆเลยนะครับ เล่นเร็วออกบอลเร็วนะครับ ตัวรุกซ้ายขวานี่คือสุดยอดมากเลย เยอรมันมีจามามูเซียล่า มีฟลอเรนเวียส สเปนก็มีนิโก้วิลเลียมส์ มีลามีนยามาลนะครับ มูเซียล่า เวียส นิโก้วิลเลียมส์เนี่ยอายุ 21 เท่ากัน ยามาลแค่ 16 นะครับ มันน่าตื่นเต้นมากท่านผู้ชมครับ ที่ตัวตัดสินเกมวันนี้เนี่ย มันเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ อายุต้น 20 เอง นะ จัดจ้านทุกตัวนะครับพวกนี้เนี่ย4คนนี้เปลี่ยนเกมได้ทุกนาทีเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่บอลอยู่กับเท้าเจ้า 4 คนนี้เนี่ยอย่าเล่นมือถือ <laughs> ไม่งั้นพลาดช็อตเด็ดได้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือเตือนไว้ก่อนนะ ยูคายกุนตวันกัปตันทีมเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าเกมนี้เท่ากันเกือบทุกอย่าง เป็น 2 ทีมที่ top form พร้อมกัน จุดตัดสินอาจจะอยู่ที่ว่าใครจะเล่นตอนไม่มีบอลได้ดีกว่า ใครมีสมาธิมากกว่า รับมือกับสถานการณ์ตอนที่เกมเป็นรองโดยไม่ตกใจนะครับ กุนตวันนัดนี้ก็จะสู้กับโรดรีจอมทัพสเปน อดีตเพื่อนร่วมทีมแมนซิตี้อย่างดุเดือดสูสีเช่นเดียวกัน ส่วนยูเลียนนาเกลสมันโค้ชอินซีเล็กนะครับเขาย้ำให้ลูกทีมอยู่กับปัจจุบัน เกมนี้ยังไม่ใช่รอบชิง เกมนี้เป็นแค่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เยอรมันต้องการผ่านเข้ารอบต่อไปคือรอบรองชนะเลิศ เพราะฉะนั้น คิดไปทีละขั้น เราจะไปทีละสเต็ป อย่ามองข้ามช็อต นะเจอสเปนวันนี้ทั้ง 2 ทีมครองบอลดีเหมือนกันนะครับ เล่น counter press ดีพอกัน แถมกดดันคู่แข่งเก่งทั้งคู่ สเปนต้องการเป็นแชมป์เช่นเดียวกับเยอรมัน เพราะฉะนั้นงานหนักแน่นอน นาเกลสมันก็ยอมรับตามตรงนะ ทางด้านหลุยส์เดลาฟูเอนเต้กุนซือสเปน เขาบอกเหมือนกันว่าสูสีนะครับเท่ากันทุกด้านเลย น่าจะเป็นนัดชิงที่สุดเลย <laughs> เสียดายเหมือนกันนะครับ เยอรมันออกสตาร์ทน่ากลัวทุกนัดสเปนต้องระวังหาทางโต้ให้ดี สเปนต้องท็อปตั้งแต่นาทีแรกคือเปิดมาต้องติดเลยอ่ะเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยสเปนอะไรประมาณนี้ครับ สเปนกับเยอรมันเกมรุกสุดยอดทั้งคู่ครับท่านผู้ชมครับ แต่เกมรับ เยอรมันดูเหลื่อมกว่านิดนึงนะครับเกมรับเยอรมันคือ ดีกว่านิดนึงอ่ะ หลังเยอรมันโจชัวคิมมิกอันโตนิโอรูดิเกอร์โจนาธานทาดาวิดรามเนี่ยนะครับ มันดูแบบลงตัวกว่ากองหลังสเปนที่มีดานี่กาบาคาวนะครับไอเมริกลาป็อกโรบินเลอนอมองแล้วก็มาร์คคูคูเรยานะครับ โอเคกาบาคาวเนี่ยแบ็คขวาเรอัลมาดริด ผมยกให้เป็นแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกตอนนี้นะครับแต่ว่าคนอื่นที่เหลือเนี่ยมันยังไม่ถึงระดับเดียวกันอ่ะมันขาดไปนิดหน่อยนะครับ กาบาคาวเกมนี้ก็ต้องดวลกับจามามูเซียล่านะครับ ความเก๋าสู้กับความสด นะสนุกแน่นอนนะครับส่วนแบ็คขวาเยอรมันโจโชคิมมิกต้องหาทางหยุดนิโก้วิลเลียม ซึ่งรวดเร็วมากๆปรูดปราดมากๆเลยนะครับคิมมิกก็เจอศึกหนักเหมือนกันนะในส่วนของแบ็คซ้ายดาวิดรามนะครับจะทำยังไงถึงจะหยุดลามีนยามาลอันนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับก็คือแบ็ค ทั้งแบ็คสเปนแบ็คเยอรมันเนี่ยนะครับมันจะมี ส่วนตัดสินผลแพ้ชนะในเกมนี้เพราะว่าต้องหยุดตัวริมเส้นของคู่ต่อสู้ซึ่ง ร้ายกาจพอกันนะครับทั้งริมเส้นสเปนทั้งริมเส้นเยอรมันเลยเนี่ยเป็นฝันร้ายของแบ็คทั้งคู่เลยนะครับแต่ใครจะทำได้ดีกว่า อันนี้น่าคิดนะครับอันนี้น่าคิดนะเอาอยู่ไหมนี่ยังต้องลุ้นนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยแบ็คของทั้งสองทีมวันนี้ต้องเติมเกมรุกอย่างรอบคอบปกติแล้วแบ็คเยอรมันแบ็คสเปนเนี่ยเขาเติมเกมรุกดีนะครับแต่วันนี้เวลาจะขึ้นเนี่ยเฮ้ยต้องดูจังหวะให้ชัวร์ๆนะเพราะถ้าทะเลอร์ทะล่าขึ้นไปเนี่ยโดนสวนขึ้นมาหลังหักได้นะครับท่านผู้ชมครับคู่ต่อสู้นั้นมีเกมสวนกลับที่แบบโอ้โห น่ากลัวมากๆเลยนะครับพลาดไม่ได้เป็นอันขาดนะครับแบ็ค ถ้าดันขึ้นสูงเนี่ยต้องรอบคอบจริงๆต้องเนียนจริงๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ต้องอาจจะต้องแบบ ขึ้นให้น้อยลงอะไรเงี้ย play safe ไว้หน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ามันได้ไม่คุ้มเสียไงนะ ต้องระวังให้ดีนะครับการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกของคู่ต่อสู้เนี่ยนะ สเปนกับเยอรมันเจอกัน4นัดหลังสุดเสมอกัน3เกม เกมเดียวที่มีผลแพ้ชนะก็คือตอนเจอกันใน Nations League ปี 2020 วันนั้นสเปนถล่มเยอรมัน6-0นะครับเล่นที่เซบีย่าบ้านสเปนนะ สเปนเคยยำเยอรมัน 6 ลูกมาแล้วนะครับโดยชมครับ เป็นการแพ้ยับที่สุดของเยอรมันในเกมอย่างเป็นทางการนะ ตัวที่เหลือมาจากวัน 6-0 เนี่ยสเปนตัวจริงก็จะมีประตูอูไนซิมงมีโรดรี อัลบโรโมราต้านะครับแต่ชุดนั้นโค้ชคือหลุยส์เอนริเก้อยู่นะ เยอรมันในเกมนั้นก็มีมานูเอล นอยเออร์เคยโดนสเปนยิงครึ่งโหลมาแล้วนะครับแต่นั่นก็คือเมื่อปี 2020 นะครับ อิลคายกุนโดวันก็ลงนะครับโทนี่โครสลงลีรอยซาเน่ก็เล่นในเกมนั้นเหมือนกัน โจนาธานทานี่ลงครึ่งหลังนะครับ แต่ว่าเยอรมันชุดนั้นเนี่ยกุนซือคือโยกี้เลิฟนะครับคนละคนกันนะ วันนั้นกับวันนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะครับเยอรมันวันนี้คือเยอรมันยุคใหม่ เล่นเร็ว press เร็วเกมรับเหนียวแน่นนะครับท่านผู้ชมครับไอ้เรื่องที่จะชนะกันอย่างถล่มทลายเนี่ยไม่น่าจะได้เห็นนะครับมันน่าจะเป็นเกมที่ชิงจังหวะ สูสี นะพลิกไปพลิกมาด้วยนะครับใครพลาดก็พัง ใครใช้โอกาสเปลืองก็ซวยไปนัดนี้อาจจะเป็น masterpiece อาจจะเป็นเกมที่ดีที่สุด ของยูโร 2024 ก็ได้นะครับ 5 ทุ่มคืนนี้นะครับ ส่วนคู่โปรตุเกสกับฝรั่งเศสตอนตี 2ก็จะเป็นเกมคุณภาพเป็นบอลเทคนิค นะสูสีมากๆอีกคู่หนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาทั้ง2ทีมยังไม่มีใคร top form เพราะฉะนั้นมันจะมีช่องให้ up ขึ้นมานะครับ ไม่แน่นะครับวันนี้เจอกันในรอบน็อกเอาท์เป็นเกมใหญ่ เราอาจจะได้เห็นทีมใดทีมหนึ่งเล่นในฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองเพราะว่า มันถึงเวลาแล้วอ่ะ <laughs> มันจะเป็นต้องดีแล้วอ่ะนะครับในรอบน็อกเอาท์อย่างเงี้ยรอบลึกๆอย่างเงี้ย มันท้าทายนะ อย่างไรก็ตามนะครับสื่อบางสื่อคาดว่า เกมนี้โปรตุเกสอาจจะมาเน้นแท็กติก นะสู้ด้วยแท็กติกเหมือนกับที่เบลเยียมสู้กับฝรั่งเศสในรอบที่แล้วเนี่ยแหละก็คือตั้งรับ แล้วก็รอสวนกลับเร็วซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็น่าเสียดายนะครับ แต่นี่คืออาจจะเท่านั้นนะครับในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือโปรตุเกสเขาบอกว่าทีมของเขาพร้อมรับมือ ฝรั่งเศสแข็งแกร่งมากแต่บางทีเกมรับเปิดช่องให้โจมตีได้เหมือนกันก็คือฝรั่งเศสชอบบุกแต่บางทีหลังก็รั่วอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้มีสิทธิ์โจมตีได้นะ ฝรั่งเศสสร้างปัญหาให้เราแน่นอน แต่โปรตุเกสก็น่าจะมีโอกาสยิงหลายครั้งพอสมควร ถ้าอย่างนี้ก็เปิดกว้างดีนะ ส่วนดิเดียเดชองโค้ชฝรั่งเศสนะครับเขาบอกทีมเขามีคุณภาพมีพรสวรรค์ แต่ไอ้สองอย่างเนี้ยหลายทีมเขาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือทุกคนต้องทำงานหนักทำงานเป็นทีม พรสวรรค์อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องขยันด้วยนะ ความเครียดความกดดันมีแน่นอน แต่ถ้าหวังจะชนะคุณก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ โปรตุเกสกับฝรั่งเศสเจอกันหลังสุดในยูโร 2020 นะครับ เสมอกัน 2-2 4 นัดหลังที่เจอกันผลัดกันแพ้ชนะคนละครั้งนะครับ เสมอไป 2 เกม แน่นอนว่าเกมโปรตุเกสกับฝรั่งเศสเนี่ยไฮไลท์ก็คือการดวลกันระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ สองคนนี้เขาผูกพันกันอยู่ พี่โดนี่คือไอดอลของเอ็มบัปเป้นะครับ น้องเอ็มตอนเด็กเนี่ย ติดโปสเตอร์รูปพี่โดเต็มห้องนอนไปหมดเลย ในห้องนอนมีแต่รูปพี่โดนะครับนะ รูปหญิงไม่มีมีแต่รูปพี่โด <laughs> แล้วตอน 10 ขวบนะคุณพ่อคุณแม่ให้ตั๋วเอ็มบัปเป้ไปดูบอลนะครับ ไปดูคู่เรอัลมาดริดของโรนัลโดเจอกับโอลิมปิกมาร์เซยเล่นที่ฝรั่งเศส หนูน้อยเอ็มบัปเป้เนี่ยเข้าสนามก่อนแข่ง 2 ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ บอลยังไม่เตะเลยเข้าไปแล้ว 2 ชั่วโมง ไม่ได้เข้าไปนอน แต่เข้าไปเฝ้าพี่โด <laughs> คือพี่โดออกมาวอร์มอะไรเงี้ยเอ็มบัปเป้ก็จ้องเลยนะครับเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดนะครับ คือ ใช้เวลาให้คุ้มอะนะครับ คือฮีโร่เรามาทั้งทีเนี่ย เราต้องเก็บให้หมดนะครับ นะ เอ็มบัปเป้เขาเคยผ่านจุดนั้นมานะครับท่านผู้ชมครับ จุดที่เคยเฝ้าดูความยิ่งใหญ่ของโรนัลโด แล้วเกมที่ไปดูตอนเด็กวันนั้นเนี่ยก็คุ้มเพราะเรอัลมาดริดบุกชนะมักเซย 3-1 โรนัลโดยิง 2 ประตูนะครับ หลังแข่งจบเอ็มบัปเป้วัย 10 ขวบ มาเฝ้ามารอขอลายเซ็น ขอถ่ายรูปแล้วก็ขอรองเท้าพี่โดเป็นที่ระลึก <laughs> คือพอออกมาเจอตัวเป็นๆนี่คือร้องไห้เลยคือเด็กอะนะครับ เจอฮีโร่ของตัวเองนี่คือร้องไห้เลยน้ำตานี่ไหลพรากเลยครับปลื้มใจมากๆเลยนะครับ เจอพี่โดตัวเป็นๆครั้งแรกเนี่ยนะ สองคนนี้เขาก็จำได้จำเหตุการณ์นั้นได้นะครับท่านผู้ชมครับ พอโตขึ้นมาเป็นนักเตะเอ็มบัปเป้เคยลงสนามเจอพี่โดหลายครั้งนะ ทั้งเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอเรอัลมาดริดเล่นในฝรั่งเศสเจอโปรตุเกสนะ ปี 2018 เอ็มบัปเป้เล่นให้เปแอสเชเจอเรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีก 2 นัด ปี 2021 ฝรั่งเศสก็เจอโปรตุเกสในบอลยูโรนะครับ เอ็มบัปเป้ไม่เคยชนะโรนัลโด นะ เอ็มบัปเป้ไม่เคยชนะโรนัลโด แต่โอเคเขาก็ยอมรับนับถือกันนะครับคือก็ไม่ซีเรียสอะไรนะแข่งจบก็กอดกันแลกเสื้อกันอะไรประมาณนี้นะครับพี่โดนี่คือ เขารักเอ็มบัปเป้เหมือนน้องชายเลยนะ เห็นกันมาเนี่ยตัวกระเปียกอ่ะ <laughs> เหมือนน้องนะครับทุกผู้ชมครับพี่โดเห็นเอ็มบัปเป้ก็ยิ้มนะ ไม่มีฟอร์มไม่มีแบบมาวางฟอร์มหญิงอะไรไม่มีนะครับมันเหมือนสนิทใจกันอ่ะนะ แล้วเขาก็คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเอ็มบัปเป้มาตลอดนะครับ ติดต่อทางโซเชียลด้วยนะครับส่ง message หากันนะ เอ็มบัปเป้เนี่ยยกย่องว่าพี่โดคือนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่วงการ Football เคยมีนะ ส่วนพี่โดเนี่ยตอนที่เอ็มบัปเป้ตกลงย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับ พี่โดนี่คือรีบโพสต์หาเลย รีบโพสต์หาเอ็มบัปเป้เลยนะครับ บอกว่าเฮ้ยถึงตาพี่นั่งดูแกเล่นในสนามเบอร์นาบิวบ้างแล้วนะเว้ยเฮ้ย คือมันกลับกัน เมื่อก่อนเอ็มบัปเป้ตอนเด็กก็ไปนั่งเฝ้าดูพี่โดเล่นถูกไหม ตอนนี้พี่โดมีอายุแล้วนะ <laughs> ก็จะถึงเวลาเข้าไปนั่งดูน้องเอ็ม เล่นให้กับเรอัลมาดริดบ้างนะครับ จากรุ่นสู่รุ่น จากโรนัลโดสู่เอ็มบัปเป้ มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือความผูกพันของ2ซูเปอร์สตาร์นะครับ ซึ่งคืนนี้จะมี1คนต้องกลับบ้าน ถ้าโปรตุเกสไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็จะเป็นนัดสุดท้ายในบอลยูโรของคริสเตียโนโรนัลโด นะ หรือถ้าฝรั่งเศสตกเอ็มบัปเป้ก็คง hurt คงผิดหวังมากๆนะครับดราม่าอีกตามเคยนะคืนนี้ <laughs> อย่างไรก็ตามครับ ทั้งพี่โดทั้งน้องเอ็มเนี่ยต้องระวังใบเหลือง นะ ถ้านัดนี้ใครโดนใบเหลืองนัดหน้าติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย <laughs> ต้องระวังนะครับ ทั้งพี่โดทั้งน้องเอ็มเนี่ยนะ แล้วนัดหน้าก็คือรอบรองชนะเลิศซะด้วยนะครับนะ กฎการล้างใบเหลืองของยูโร 2024 นะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะล้างในรอบรองชนะเลิศนะ พูดง่ายๆก็คือรอบรองเนี่ยมาเริ่มต้นกันใหม่ ล้างไพ่ใหม่นะรอบ 8 ทีมเนี่ย ถ้าใครมีใบเหลืองติดมา1ใบก่อนหน้านี้ แล้วมาโดนเพิ่มอีก1เหลืองในรอบ 8 ทีม รอบรองชนะเลิศติดโทษแบนอยู่นะครับ แต่ถ้าใครเพิ่งจะมาโดนเหลืองแรกในรอบ 8 ทีม รอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาจะล้างไป เริ่มต้นใหม่ นะ เพราะฉะนั้นเท่ากับในรอบรองชนะเลิศเนี่ยทุกคนปลอดใบเหลืองนะครับ เพื่อไม่ให้ใครฝันร้ายโดนแบนในรอบชิงชนะเลิศ โอเคเข้าใจตามนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูบอลอย่างมีความสุขนะครับ คืนนี้2คู่สนุกแน่นอนนะ ดูบอลสนุกไม่จำเป็นต้องเล่นการพนันเครียดเปล่าๆนะ โอเค ก่อนจากกันอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจ เอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันประมาณเที่ยงกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ พรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ